สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะเหลือทนวันนี้ต้องจบแฉหมดเปลือกคดีน้องชมพู่เรียกได้ว่ามีกระแสค่อนข้างแรงเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของน้องชมพู่ที่ล่าสุดยังไม่สามารถหาคนผิดได้ทำให้ชาวโซเชียลต่างก็สงสัยว่าทำไมคดีไม่คืบแต่ยังนำเสนอเรื่องราวของผู้ต้องสงสัยหลายๆคนทำกิจวัตรประจำวันซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคดีความเลยซึ่งล่าสุดอัจฉริยะทนไม่ไหวเหลือทนวันนี้ต้องจบแฉหมดเปลือกคดีน้องชมพู่ไม่พูดไม่ได้มีสื่อช่องหนึ่งไม่มีคุณธรรมมุ่งหวังแต่ต้องการเรตติ้งต้องการค่าโฆษณาคนเหล่านี้เอาน้องชมพู่มาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์การสร้างตัวละครในคดีนี้เป็นรายวันจับคนนั้นจับคนนี้มาเป็นตัวละครมาเล่นกันทำเป็นสตอรี่ให้คนติดตามสิ่งต่างๆเหล่านี้ตำรวจในพื้นที่ปวดหัวกันทุกวันบอกเลยสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความจริงอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศคดีชมพู่มีสื่อลวงโลกกุเรื่องสารพัดทั้งไอ้โม่งทั้งจะออกหมายจับชมรมยืนยันไม่เป็นความจริงสักเรื่องยืนยันยังไงก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้ผมเอาหัวล้านเป็นประกันคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ